สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะมาพบพ้อกันในยามแลงเนาะพี่น้องก็คือบรรยากาศมื้อนี้คือดีแฮงเนาะบ่หนาวหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงหนาวๆก็ผ่านพ้นไปอ่าน้อยนึงแล้วเนาะช่วงนี้ก็อากาศคือว่าปกติเนาะก็พออยู่ได้เนาะก็มีเย็นอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใส่เสื้อหนาๆหนักๆทุกมื้อทุกมื้อเนาะมีแต่ยามเช้าแล้วก็ยามค่ำเนาะคือตอนดึกคั่นแหละมันจึงหนาวแท้หนาวว่าเฮาก็ตุ้มผ้าแล้วยามนั้นเนาะ อ่าเมื่ออยู่สวนนี่ก็อยู่หลายมื้อเนาะ กินหยังก็หมดเนาะกินหยังก็หมดพี่น้องมื้อนี้ก็เลย ไปใส่กับดักตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะเพราะว่าบ่มีหยังกินพี่น้องก็เลยไปใส่กับดักนกเนาะอยู่ แถวถึงภูบริเวณสายป่านี่แหละปกติเนาะก็เลยไปใส่ทิ่มไว้เนาะก็บ่ฮู้ว่าสิถูกบ่ถูกเนาะเพราะว่าเฮาก็สิไปในยามแลงนี่แหละเฮาสิไปยามตอนแลงนี่เพราะว่าก็สิหาอ่าแนวกินตอนแลงนี่เนาะเฮาไปซอกมาก็คันว่าได้ก็สิมาแต่งอยู่ครัวกินในยามแลงเนาะแต่คันบ่ได้นี่โอ้ยก็มาต้มกินผักคือเก่าแหล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะไปยามกับดักของเฮาเพราะว่าตอนเช้านี่ตื่นเช้ามาก็ว่าโอ้ยตอนเช้านี่มันมักมีนกลงอ่ามาซอกหากินหลายเนาะก็เลยไปใส่กับดักวางทิ่มไว้เนาะแล้วก็ตอนสวยนี่ก็ไปเฮ็ดเวียกปกติพี่น้องเฝ้าสวนนี่เฮ็ดเวียกปกติอ่ายัดแคมยัดหยังอ่าเป้แคมอยู่ลุ่มพุ่นแหละแล้วเวียกแล้วเนาะตอนแลงนี่ก็เลยว่าสิโอ้ยสิพาพี่น้องไปยามเบิ่งเนาะ สิถูกบ่ถูกเนาะมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องตื่นเต้นตลอดเวลาเนาะเวลาที่แบบ เฮาไปใส่กับดักใส่หยังหั่นน่ะนี่ โอ้ยตัวเป็ดเนาะเกลือแล้วได้นี่ออกมาจากเล้าแล้วเนาะพี่น้องจังซี่แหละทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งหมู <laughs> บ่อยู่เล้ามีเล้าแต่ว่าบ่อยู่เนาะ นี่สิพาพี่น้องย่างไป ถึงสายป่าพุ่นแหละ บรรยากาศดีในยามแลงพี่น้องมันบ่หนาวหลายเด้นุ่นบ่ค่อยมักความหนาวดิ เบิ่ง บริเวณอ้อมข้างเนาะก็คือแบบโอ้โห ภูผาป่าไม้เงียงามงามเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเริ่มสิเข้าไปบริเวณสายป่าแล้วเนาะอยู่ในป่าอาจจะ ครึมๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเฮามานี่ก็แลงแล้ว ตอนนี้คือห้าโมงปลายแล้วเฮาพาพี่น้องมายามนี่นะ นี่เนาะเฮาเข้ามาบริเวณสายป่าก็จะครึมๆหน่อยนึงเนาะ โอ้โห มาประเดิมลางเบ็ดโอ้ยพี่น้องเด้ โอ้โหไม่ถูกอะไรเลย พ่อกับดักตัวอัน นุ่นเว่านะมันบ่มานนะเด้ บ่มานแท้ๆเนาะ จังได๋ล่ะเอาไปส่งคืนเจ้าของบ่ <laughs> ซื้อมาแล้วบ่ถูกนกจักเทื่อย่างเลาะเนาะพี่น้อง โอ้โห อ่าโถนี่ก็บ่ถึก มื้อเช้านี้นุ่นมาใส่เปลี่ยนย้อนว่าหยัง นุ่นเปลี่ยนลองเปลี่ยนอันใส่กับดักตัวใหม่นี่ว่าคันใส่บริเวณนี้บ่ถึกแสดงว่ามันย้อนกับดักนี่เนาะบ่ถึกคืออีหลี บ่ถึกแท้ๆพี่น้อง บ่จักสิว่าแล้วได้หน่อย ตัวด้วงก็บ่มีฮอดฮอยตอดบ่มีฮอดนกลง โอ้โห อ้าว จังใดล่ะบัดนี้ ด้วงมันบ่นิ่งเด้เนาะมันเดี๋ยวมันอยู่แต่ทางลุ่มจะนี่นกมาก็บ่เห็นเด้ อยู่ลี่แต่ทางลุ่มนี่คันมันเยอะๆจังนี่มันก็จะเห็นอยู่ เด้ นี่มันบ่นิ่งเลย โอ้โหอันนั้นถึกโอ้ยโอ้ยถึกแล้ว ล้างทวิตโอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้ยได้อัน ได้ล้างทำอิฐเนาะ โอ้ยนี่เขาสิข้ามไป ตามสายปลามันจะบวกโอ้ยลงไปทางลุมนี่ บวกใหญ่เกิน เหยียบบวกแล้วแบบนี้ ยามแห้งแล้งน้ำยังไหลแบบนี้คันยามมัน ฤดูฝนนี่น้ำเต็มเลยแหละ <laughs> บ่อยากเหยียบบวก โอ้ยเหยียบแล้วเรียบร้อย โอ้ยถึกเนาะโอ้โหมันนี่บ่ถึก เอาแล้ว แต่ว่านี่ดวงเห็นดีได้นี่ บ่ถึก อืม มันก็มาใส่เศร้าเศร้าแล้วนี่เนาะยังบ่ถึก โอ้ อ๋อ โอ้ อันนี้ลั่นแล้ววับเนาะ เบิ่งดูดวง ที่เป็นนกมาตอดแหละมันลั่น โอ้ยบ่ได้ซ้ำเนาะ ไปเบิ่งทางนั้นก่อน แม่นจะบวกแบบสิอยู่ถึงสวนน่ะ มาใส่นี่ยากเด้อมีแต่บวก ถึกบ่น้อ อ๋อนี่บ่ถึก อ๋อกับดักไม้นี่บ่มานแท้ๆเนาะ ไปต่อล้างใหม่กันเถอะ โอ้โห โอ้โหนี่ถึก <laughs> โอ้ยน่าจะถึกแต่เศร้าแล้วเลย อ่ามีมุดตอม เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยเนาะโอ้ได้สองตัวแล้ว อ่านี่กับดักใหม่ได้นี่ เนาะ ไปครับต่อรางต่อไป มีรุ่นตลอดเนาะ โอ้ยถึกเนาะโอ้โหมันนี่บ่ถึก เอาแล้ว แต่ว่านี่ดวงเห็นดีได้นี่ แต่บ่ถึก นี่ มันก็มาใส่เศร้าเศร้าแล้วเนี่ยเนาะยังบ่ถึก โอ้ อ๋อ โอ้ อันนี้ลั่นแล้ววับเนาะ เบิ่งดูดวง ที่เป็นนกมาตอดแหละมันลั่น โอ้ยบ่ได้ซ้ำเนาะ ไปเบิ่งทางนั้นก่อน แม่นแต่บวกแบบสิอยู่ถึงสวนน่ะ มาใส่นี่ยากเด้อมีแต่บวก ถึกบ่น้อ อ๋อนี่บ่ถึก อ๋อกับดักไม้นี่บ่มานแท้ๆเนาะ ไปต่อล้างใหม่กันเถอะ โอ้โห โอ้โหนี่ถึก <laughs> โอ้ยน่าจะถึกแต่เศร้าแล้วเลย อ่ามีมุดตอม เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยเนาะโอ้ได้สองตัวแล้ว อ่านี่กับดักใหม่ได้นี่ เนาะ ไปครับต่อรางต่อไป มีรุ่นตลอดเนาะ โหเหยียบแถวบวกอีกละอีกละ โห เบิ่งกัน โห บ่ถึกอีกแล้วเนาะ จั่งใดเนาะ โอ้ย ว้านี่ ไม่เนาะ ไม่หยังวะนี่ กกสะคานนี่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ลามขึ้นไม่ ย่างเลาะตามป่าอยู่เทิงหั้น โอ้ย พุ่นเห็นบ่งัว นั่น แถวนี้มันจะเป็นป่าแดงมันเป็นสวนงัวแดงเนาะมีอยู่ไหมเนี่ย รับปนกันไป โห ถึกบ่ โอ้ยบ่ถึกอีกแล้ว จั่งใดน้อ หลายหลางแล้วเนาะ ไป เลาะตาม ภูนี่แหละ สันภูสูงแหง โอ้ย ถึกบ่เนาะหัน โอ้ย อันนี้เหยื่อไป ยังแต่กับดัก ฮ่าเหยื่อบ่มีเลย ยังแต่กับดักแท้ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหนื่อยมาก ยังลง ตอกทางนี้เลย สัน <laughs> อุ๊ย บวกอีกแล้ว คิดว่าจะมีนกลงมาหลายเพราะว่ามันเป็นบวกอย่างซี่แล้วมันมีต้นไม้เนาะมันมักมาจับต้นไม้หั่นน่ะมันก็เลยมาใส่แถวนี้หลาย ที่ไหนได้ไม่ถูกเลย อันนี้ก็เห็นแล้วว่าบ่ถูกนี่ <laughs> โอ้โหเด้ โอ้ย โอ้ นี่เนาะไปต่อกันพี่น้อง โอ้โห สภาพ โอ้ นี่ น้องใส่กับดักบ่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะหลายคนอาจจะคิดว่าหาอยู่หากินง่ายโอ้ยตายแล้วคิดผิดเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย กันเลยพี่น้องโอ้โห โอ้ยไม่เสียแรงนี่ถูกแล้ว โอ้ เนี่ยได้ทำตัวแล้วตัวนี้โอ้คือตีนยาวๆนกมันเป็นตัวงามๆนะ สีสันแตกต่างกันไป พยายามกันตัวเลยพี่น้องโอ้ดีใจ โห โอ้นี่ ได้ละโอ้ย บ่ถึก เด้ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ มากันเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ยนี่ก็บ่ถึก อ้าเสียดายใส่แต่เช้าเนาะ นกหลายหลายบินแถวสวนนั้นมันก็เลยแบบมาใส่เนาะ แต่ส่วนหลายมันจะเป็นนกบ่กินอันเหยื่อจังซี่เนาะมันจึงบ่ถือกันถือกะคันกินน่าจะถืกหลายแต่นี่บ่กิน โอ้ นี่ มันตัวแท้ๆเนาะ แต่ว่านี่โอ้ยเนาะ ตัวด้วงของเรามันบ่แข็งแรงมันบ่นิ่งแล้ววันนี้มันก็ บ่กินแล้วเนาะ ไปเนาะ โอ้บวกนี่หนักเลยได้นี่นี่ ปวดเกือบ ใส่ไปเลย แต่ตัวเองเนาะเดี๋ยวนี้เลี้ยงควายไปน้ำเลย โห ว้า <laughs> มือหน้ามือหน้าใส่อันเย้เกือบเป็นอยังนี้ โอ้ย เกือบปีน โอ้ยนี่นี่ ความสบายความลำบากเบิ่งเอา โอ้ยโอ้ยเกือบ <laughs> นี่ มันเป็นแบบเนี้ย ไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ย ป้า ควายของเราโอ้ย ถึกนก <laughs> มันสภาพ <laughs> เด้ โอ้ยถึกนกอีกแล้วไอ้น้อง มีตัวมดมาตอม โอ้มดนี่ก็มันมดอันตัวมันมันครบเจ็บได้นี่ เรียบร้อย นะได้สี่ตัวแล้ว โอ้ยแปลงเกือบคนมึงดู อืม อืม เอาแนวใดกับชีวิตอันนี้แหละค่ะว่าเอาแนวใดกับชีวิต ไปต่อพี่น้อง โอ้ย บ่นี่บ่ถึกเด้อโอ้ยมันจังไดเนาะ กับดักไม้บ่ถึกหยังนะมื้อหน้ามาใส่บ่ใส่ละ โอ้โห ไปไปกันต่อพี่น้องโอ้ยเกือบสภาพนี่ <laughs> โอ้ยไปกันเลยพี่น้องโอ้ยสภาพ อ๋อ อุ้ย ดิ <laughs> ทึกตัวอันไม่ยังเกาะเจียมเจียม โอ้แม่นตัวไม่ยังละก็เจ้าเอิ้น นี่มันก็จะมาตอดกินตัวแม่นี่ มาถือกับดักเขาบ่ได้เอา เบิ่งลางต่อไปกันพี่น้อง นี่เนาะ นี่ ใส่มันบักสูงๆพี่น้อง แต่นี่ก็ สยบไปแล้ว ตัวดวงยังเหลืออยู่นี่น่าจะมันนกมา มาตอดเนาะแล้วก็มันก็ตื่นตกใจเลยนี่เนาะปึ๊บสิหนีวับเลย ออกมาเลย โอ้ โอ้ โดดอะไรใส่หน้า ไปอุ้ยเกือบจะเอาไว้อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไปตัวลืมทั้งนั้น ตัวหลังนึง ยางติ่นเปาโละแถวนี้เลย โอ้ โหนั่นถือว่าโอ้ยพี่น้อง โห ถือเรียบร้อยโอ้โหโอ้ โอ้กุกน้ำ เออยกตีนจังได้แล้วบัดนี้ โอ้ย ออกมาออกมากุกน้ำ โอ้ เหยียบหนามอะ ดิ แถวนี้มีตัวมดอันนั้นหลายๆเนาะ ตัวมดอันมันคบเจ็บอะนะมันกัดเจ็บ เย้ นก มันเรียกตัวที่ห้าได้ห้าตัวแล้วได้นี่ อืม โอ้ยมีบอลอันมีบอลอัน มีบอลที่แบบมันนั่น มันตอดแล้วมันหนีหั่นน่ะหลายบอนเด้อ นี่คันว่ากินหมดนี่ได้หลายได้นี่ นี่พี่น้องพี่น้องเห็นนะนี่นะหมูป่าดุดได้นี่ คือเด็กเขาอันเขาอันบุกสวนผักเนาะคือเลยเนาะมันคือทั้งแมนเลยแบบ มันมาดุดหายกินเหยื่อแถวนี้นะ โอ้มีฮอตหมูป่ามีฮอตฟานพวกนั้นอยู่แถวนุ่นอยู่นี่ แต่นั่นเฮาบ่สร้างล่าเนาะ <laughs> เฮาสร้างล่าแต่ตัวน้อยๆตัวที่เขาบ่ล่าแล้วเฮาล่าเฮาจึงสร้าง นี่เอากับดักออกมาครบบ่ครบบ่ฮู้ นับก่อนเนาะจึงฮู้ ในนกคือว่าสี่ห้าตัวบ่ สาม สี่ ห้า หก อ้าว บ่แม่นเสียบ่ตัวใหม่นี่ เจ็ด แปดเก้า สิบ อืมครบ สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบแม่นแล้วครบแล้ว ครบตามจำนวน นี่ นี่คือผลงานของเฮามื้อนี้เนาะเฮาได้นกห้าตัว ด้วยกันพอดีสิกินอันข้าวแลงนี่เฮาสิอันเมื่อลกปิ้งกินข้าวแลงนี่เนาะพี่น้อง ว่าอยู่สวนกินหยังก็หมด คันเฮาบ่ออกไปหาอยู่หากินเฮาก็ อ่าบ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะบางคนอาจจะว่านุ่นคือว่าไปใส่กับดักดุแท้ไปใส่กับดักหนูไปใส่กับดักนกเนาะ บ่บ่สงสารมันบ่ ที่จริง อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตของคนเฮาเนาะเฮาบ่หาอยู่หากินเฮานี่แหละสิเป็นคนตาย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นอันอันอื่นเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็ มันก็เกิดหลายหั้นนะมันมีหลายหลายอยู่ป่ามันมีหลายเฮาก็เลยแบบว่าไปใส่กับดักเนาะเพื่อ อ่าให้ชีวิตตัวเองอยู่รอด ไปทุกๆมื้อนี่แหละหาอยู่หากินแบบซี่เนาะคันว่าเฮาบ่หาอยู่หากินแบบซี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิหาอยู่หากินแบบใด คือบางคนว่าอาจจะว่าไปคือบ่ไปจ้างไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อ่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ที่ต่างๆมันสิว่าจั่งซั้นก็บ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่เรือนเฮามันบ่มีคนอยู่เนาะมีนุ่นกับน้องชายแล้วน้องชายก็คืออายุก็ยังน้อยอยู่หาก็เรียนจบก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปเรียนหรือว่าสิอยู่บ้านหรือว่าสิไป อ่าเฮ็ดเวียกอยู่ไสเนาะที่จริงอันที่ไปเฮ็ดเวียกหั้นก็บ่กล้าดอกต้องได้ไปเรียนหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าอันเรียนเรียนน้อยหั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ เฮาบ่มีความรู้คนอื่นก็บ่อยากรับแม่นบ่แล้วบัดนี้นุ่นก็สิเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะอยู่บ้านหาอยู่หากินช่วยพ่อแม่เนาะอันอยู่อันกินก็ได้จั่งซี้บ่แม่นว่าเฮาสิกินคนเดียวเนาะเฮาก็ต้องได้แบ่งพ่อแบ่งแม่ได้ห้าตัวแบ่งเขาเจ้าสามเฮากินสองจั่งซี้น่ะแบ่งกันเนาะนี่ผลงานมื้อนี้บ่ได้หลายก็อย่างน้อยก็ มีแนวอยู่แนวกินยามหัวแลงซี้ก็บ่ได้ซื้อก็ไคแน่เนาะพี่น้องถือว่าหาอยู่หากินมื้อนี้ถือว่ามานเนาะ อ่ากับดักสาวหลางได้ห้าตัวก็ดีแล้วเพราะว่าตื่นเช้ามาก็นุ่นก็มาใส่กับดักนี่ใส่กับดักแล้วนุ่นก็ไปเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะแล้วแล้วก็มาเกียงผักเกียงมีกินแล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกปกติของเฮาแล้วก็แลงมามายามจังซี่ได้ส่ำนี้ถือว่าได้หลายแล้วเฮาก็บ่ได้แบบไปหาตั้งใจไปหามืดมือมืดมือหั้นนะอันนี้มันเฮาใส่แถวอ่าใส่ปลาแถวสวนนี่ซื่อๆเพราะว่าเฮาก็เห็นนกมันหลายเนาะแต่ว่านกยางนี่มากินปลานี่หลายหลายเนาะอันนั้นเฮาบ่สร้างใส่เฮาบ่ฮู้วิธีใส่เทื่ออันนี้เฮาใส่แต่นกน้อยซื่อๆนกอันตัวน้อยๆนกกินเหยื่อจังซี่ซื่อๆเนาะพี่น้องถือว่ามื้อนี้ก็มานเนาะบ่ฮู้ว่าโอกาสหน้าสิมานแบบซี่บ่เนาะพี่น้องถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบายไปหาอยู่หากินตอนแลงเนาะแต่งอยู่ยังกินก่อน